สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนุ่มตาคลีงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขวิ่งบน หก เลขชุดฟันธง สี่หกเจ็ด สี่เจ็ดหก หกสี่เจ็ด หกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่หก เจ็ดหกสี่ ชุดเบิ้ล หกหกสี่ หกหกห้า หกหกเจ็ด หกหกแปด เลขชุดรอง ห้าหกสี่ หกสี่สาม เจ็ดหกแปด เงินเทวดางวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขวิ่งบน สอง ชุดสามตัว สองเจ็ดห้า สองหกเก้า สี่หกเจ็ด สี่หกเก้า หกสองห้า ชุดสองตัว เจ็ดห้า เจ็ดสอง สองห้า ล่างให้วิ่งศูนย์ ชุดสองตัวล่าง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ ชุดสองตัวกันบนล่าง หกเจ็ด หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดสอง แปดหนึ่ง ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขชุดสองตัวกันบนล่าง สี่หนึ่ง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง หนึ่งสี่ ไก่เจ้าพายุงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ให้เลขวิ่งบน สี่หก วิ่งล่าง เจ็ด ชุดสามตัว สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดหก ชุดสองตัว ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก แปดหก สี่หก สี่เจ็ด แปดสี่ ห้าเก้า ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขชุดสองตัว หนึ่งสี่ เข้าสองตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ